ตอนนี้นะครับเรากำลังจะ ไปชมปากถ้ำกองลอกันครับหน้า ปากถ้ำกองลอตรงน้ำไหลครับ อ่า แจวเรือมาครับ แต่ก่อนตรงน้ำยังไม่มีก็จะตรงนี้ก็เป็นหาดครับ ก็จะมีฝรั่งฝรั่งมานอน อาบน้ำเล่น การนอนอาบแดดบ้างนะครับนี่ก็มากับพี่คนที่พาพาเรือมาครับอ่า ไม่ไกลครับพายเรือมานิดหน่อย ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร นี่ครับก็จะถึงตัวปากถ้ำกองลอ ก็จะเป็นทานน้ำตกไหลครับแต่ก่อนตอนช่วงที่ไม่มี น้ำขึ้นหรือฝนตกเนี่ยผมจะชอบมาเล่นน้ำตรง ตรงไอเนี่ย ตรงตรงทานน้ำตกเล็กๆอ่ะน้ำมันจะใสมากแล้วก็ มีน้ำไหลมาบรรยากาศดีตรงนี้ก็ จะมีปลาปลาน่าจะหายหมดเลยใช่ไหมครับ เออมานาทำน้ำเนี่ยปลาจะเห็นปลาเล็กๆมีโขดหินนั่ง มองเนี่ย บรรยากาศครับ นะ ฟังแต่เสียงน้ำไหลผมแจวเรือมานะครับหน้าถ้ำปาก ถ้ำกองลออ่าบรรยากาศนะครับ ฝนตกปล่อยๆครับ อ่า ถึงแล้วนะครับ ก็จะประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะเดิน เล่นหรือก็นั่งเล่นรอ เพื่อนๆสักนิดหน่อยที่เขาจะ มาเจอกันตรงนี้ฮะ เดี๋ยวก็ ปล่อยให้พี่ เจ้าของเรืออาจจะรอหรือ ไม่รอก็คงจะกลับพร้อมกันนะครับบรรยากาศ เรานั่งเรือมาแล้วนะครับ มาถึงหน้าปาก ถ้ำกองลอได้ยินแต่เสียง เสียงจักจั่นร้อง ทานน้ำตกน้ำไหล อ๋อ ฟินฟินครับ เนี่ย บรรยากาศ นั่ง เอ่อ ทางขึ้นครับ ตรงนี้ชันมากไม่ชันเท่าไหร่นะแต่ว่าระวังลื่นโขด คงโขดหิน ประมาณนั้นครับ บรรยากาศ นี่นะครับ แม่ ปากถ้ำกองลอครับ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ฝนตก โอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย สบายนะ เดี๋ยวบรรยากาศ ฝนตกปล่อยๆครับ อืมฝนตกปล่อยๆริน น้ำถ้ำกองลออันนี้ก็เป็นธารน้ำตก ไหลเชี่ยว มากเพราะว่าช่วงนี้ อากาศฝนตก แล้วน้ำก็จะไหลน้ำจะขุ่นน้ำอะไรก็จะเห็นโขดหินก็จะเป็นน้ำตกธารเล็กๆยาวไปถึงนู่นแหละครับเส้นสปริงริเวอร์ ประมาณนั้นนะครับเนี่ยก็หน้าหน้าปากถ้ำกองลอแต่ถ้าช่วงมาที่ ช่วงอ่าฝนไม่ตกฝนถ้าอากาศ แบบ เย็นๆหรือว่าอากาศร้อนหน้าร้อนหรือฤดูร้อนเนี้ยมันน้ำจะใสก็จะมีโขดหินน้ำจะไหลเล็กจะใสเล่นน้ำนี่เย็นอะไรจากร้อนๆเนี่ยมาคลายร้อนนะตรงนี้เล่นผมมาเล่นทุกครั้งที่มาแต่ตอนนี้น้ำขึ้นครับบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะครับโอ้โห ฟิลดีครับ นั่งชมน้ำตกเล็กๆหน้าถ้ำปากลอ หน้าถ้ำกองลอเนี่ย ฟินเป็นอะไรที่ฟินมากครับบรรยากาศฝนตกปล่อยๆ ครับผมก็ไปรอสมาชิกแล้วยังไงเจอ กันใหม่
ดิน
ก็
แดนลือสื่อสีโค
เราไปดูภายใน
ตะบอง
ปากถ้ำกองลอครับ
ที่หุ่งเฮืองด้วยแสงทองสีโคตะบองคือเม
นี่นะครับช่วงที่คนืเดิน
อง khammouane
ไป
แดนธรรมศา
มารอ
สตร์ประวัติศาสตร์ของวีรชน
เรือรออะไรหน้าปากถ้ำกองลอครับ โอ้ต้อง
ต้นกำเนิดลำมหาไส
ต้องระวังนะครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ย
กินซุปหน่อไม้แกงไก่ใส่สาร
บรรยากาศ
เจ้าของข้าวหนมปาน
หน้าปากถ้ำครับ อืม
นมัสการพระธาตุเมืองเก่า ขึ้นสื่อลือสาบานเฮา ให้กะเว้า
เป็นอะไรที่แบบ
ทำของรองามลาย
อ่า
แดนแห่งมหัศจรรย์ภูผามานานสวยงามสดใส
ฝนตกปล่อยๆ
ไผ่นำหนอเลียงลายยังยายสวรรค์สร้างไว้อยู่ที่เมืองลาว
เป็น
คุณกองแรงแหล่งท่องเที่ยวน้ำสีฟ้าใส
อ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็นคนแก่
สีมรกตอันดับสองคุณใด โลกสำรวจใด
อ่า
ห้องจากมาเลเซีย
ไปสองทำไมได้มาสามนะ
ทำน้ำลอดเสบังไฟ ก็ยิ่งใหญ่ระดับอาชีสมคำกล่าวขานวันนี
เชิญครับเชิญครับระวังด้วยนะครับ
้ khammouane ดินแดนสีโคตะบอง